ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทอดแหฝรั่งครับผม เนี้ย วันนี้เปลี่ยนแนวมากครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทอดแหฝรั่งครับคลองเล็กๆครับผม ข้างบ่อปลาผมเองเนี่ยฮะ ถ้าได้ตัวเล็กๆผมก็ปล่อย เอาปล่อยลงบ่อเลยฮะ ไม่ให้มันโต ถ้าได้ตัวใหญ่ก็กลับบ้านไปกินครับผม รอติดตามชมกันนะเพื่อนๆ บรรยากาศก็ฟ้าหลังฝนครับผม ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้เอง เดี๋ยวจะมาลองเหวี่ยงกันดูนะครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ แหฝรั่งครับผม นี่ฮะ เนี่ย แหฝรั่งจานบินสีลุงครับผม รอติดตามชมนะครับเพื่อนๆ นี่ผมก็จะหว่านเป็นแบบไทยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสางแหก่อนนะฮะ ไม่ได้หว่านนานแล้ว อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาได้ หลายเดือนแล้วแหละอันนี้ แต่ก่อนผมก็หว่านแหไทยนี่แหละ เห็นเขาขายในเพจก็เลยลองซื้อมาดูฮะ ก็โอเคอยู่นะฮะ หว่านง่ายอยู่ แต่จะบ้านไหมมาลองชงกันนะ ไม่ได้จับนานแล้ว คลองลอกใหม่ครับเพื่อนๆ ต้องไล่ตะกั่วดีๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันจะพันกัน เพราะว่ามันมีเอ็นอยู่ข้างใน เอานะครับเพื่อนๆ ผมจะหว่านเลยนะ โอ้โห พอได้ฮะ แต่จะได้ปลาหรือเปล่าติดตามชมครับเพื่อนๆ ผมจะดึงนะฮะ น้ำตื้น กลัวอย่างเดียวฮะ ตัวตอเนี่ย นี่ฮะ มีตัวฮะ ปลานิลฮะ ตัวเล็ก โอ้ ได้อยู่ฮะ มีช็อกเกอร์มาตัว มาทำไมไอ้ช็อกเกอร์ แต่ก็ไม่ลืมวิถีเก่าฮะ ทอดแหครับผม นี่ฮะ เต็มเต็มฮะ ดึงเลยนะ นึกว่าจะโดนตอแล้วฮะ <laughs> เกี่ยวเสียวเหมือนกันต้องลงไปเอา มีครับจากตัวเล็กฮะปล่อยไป เล็กมากๆฮะเอาไปปล่อยบ่อแล้วมันไม่ได้ไซส์ฮะ กลับไปที่เดิมนะฮะอยู่ตรงนี้แล้วเสียวตอ ไม่ค่อยอยากย้ายไปไกลฮะ ตรงไหนตอน้อยก็หว่านตรงนั้นฮะ ไม่เสี่ยงดีกว่า เอามันที่เดิมฮะ เอานะฮะพร้อมหว่านนะฮะ อุ้ยพันกัน พันเอ็นเนี่ยเมื่อกี้ เอาใหม่ฮะ โอ้เต็มเต็มกันอันนี้ ก็ขอให้โดนเต็มเต็มหน่อยนะ น้ำไหลครับผมฝนตกปลาน่าจะเดินนะ มีครับ ตัวเล็กฮะ นี่ครับเพื่อนๆปลานิล นี่ฮะไซส์นี้ปล่อยได้ฮะ เนี่ย เต็มๆครับเพื่อนๆ โอ้โห ช็อกเกอร์ฮะ เนี่ยโอ้โห ปลาสปีชีส์จริงๆอ่ะ มีทั่วไปหมดเลย หนีจะตกปลาก็ยังมาเจอแห นี่ครับเพื่อนๆปลานี้หนึ่งตัว น่าจะพอแล้วฮะสวะลอยมาแล้ว มาผิดคาดครับผม นึกว่าจะมีพวกแหนลอยฮะถ้าแหนลอยจะทอดได้เยอะนะฮะ นี่ฮะมาถึงบ่อปลาผมแล้ว บางทีเราเลี้ยงปลาแล้วปลามันตายเยอะฮะ ผมมีเวลาว่างผมก็ทอดปลาคลองปล่อยฮะมันเกิดออกลูกฮะ เรื่องโตไม่โตไม่สำคัญฮะ นี่ฮะได้หลายตัวครับ มีเวลาก็ทอดปล่อยไว้ฮะเนี่ย10 กว่าตัวครับผม เดี๋ยวลองมาเช็คปลาบ่อกันหน่อยฮะว่าจะไปถึงไหนละ ล้างแหไปในตัวฮะ ในบ่อทอดง่ายฮะขยะไม่มี เดี๋ยวหาแหล่งหว่านนะฮะ ตรงนี้ก็ได้ เนี่ย หว่านมันใกล้กระชังปลาเนี่ยกระชังให้อาหารน่ะ หว่านแล้วนะฮะ ไม่ค่อยบานนะ แต่ก็ลงพอได้ ให้ถึงพื้นนะตรงนี้น้ำจะลึกนะตูดท่อเนี่ย ที่สูบน้ำออกครับผม ผมจะดึงเลยนะ ปลาบ่อจะต้องมีตัวกับปลาคลองแน่นอนนะ ไม่ได้ดูนานเลยฮะ อย่างเงี้ย โอ้ เป็นไงครับเพื่อนๆ ปลาบ่อก็ต้องอย่างนี้ฮะ <laughs> โอ้ไซส์ก็โอเคนะฮะ โอ้ นี่ฮะเพื่อนๆ ผมจะไม่ให้ดูเยอะนะฮะเดี๋ยวปลามันจะช้ำ นี่ฮะเพื่อนๆยี่สก นี่ฮะ ไซส์สวยครับผม อันนี้ก็ปลานิลเนี่ยอันนี้ปลา ในครับผม ปลานิลผมก็เนี่ยไซส์นี้ฮะ ปลา3 เดือนครึ่งเกือบ4 เดือนฮะนี่ไซส์นี้ โอเคครับผมปล่อยเลยนะฮะ เดี๋ยวมันจะตายทั้งหมด ผมไม่เจอปลาไอ้นี่เลยฮะปลาทับทิม ผมปล่อยไว้ 2,000 ตัวนะ อยากดูปลาทับทิมแต่ไม่ยอมติดให้สิ ไม่ทอดนะฮะเดี๋ยวมันจะช้ำ ปลาตะเพียนผมก็ปล่อยนะฮะ ติดหลังแห ตัวอ้วนปักเลยฮะ พอแล้วครับวันนี้ กลับบ้านกันก่อนดีกว่าครับผมด้วยสเล้งคู่ใจฮะ วันนี้ก็ไม่ได้ตามเป้านะฮะไม่มีแหนลอยฮะ ปลาไม่ขึ้นกินก็เลยทอดได้ไม่กี่ตัว ไปนะฮะเดินทางกลับบ้านครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ